สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเบสิกที่สุดในการ separate ไฟล์ออกมาเป็น สอง อันนะครับ ว่าทำงานยังไงจากรูปภาพที่เราเห็นจากวิดีโอที่ผ่านมานะครับ คือในโปรแกรมนี้เราจะพยายามสร้างไฟล์มา สอง อัน แล้วจากนั้นเราก็จะ compile เป็นแบบ object code แล้วจากนั้นเราค่อยมาลิงก์กันอีกทีนึง เราจะทำเป็น step step นะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะต้องมีโปรแกรมที่สามารถรันได้อันนึง ซึ่งอย่างที่เราเคยทำมาก็คือโปรแกรมอะไรก็ได้ที่สามารถ execute ได้นะครับ คุณจะใช้เอา Code Block ก็ได้ หรือว่าคุณจะใช้อะไรอื่นก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือว่าไอ้โฟลเดอร์เปล่าๆ อันนึงนะครับที่คุณสร้างมาเพื่อจะเก็บไฟล์ไว้ แล้วตรงนี้ผมก็จะมาสร้างจาก Notepad plus นะครับ เพราะว่าเราจะยังไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ Code Block ตรงนี้นะครับคือคุณจะสร้างจาก Code Block แล้วคุณจะเป็น save as ไว้ตรงนั้นก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะทำในแบบตรงนี้ก่อนนะครับ เอาละครับ แล้วโปรแกรมนี้คุณก็สร้างโปรแกรมมาเลย include iostream ก็ว่าไปนี่คือผมไปแอบพิมพ์มาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะพอผมพิมพ์เสร็จเดี๋ยวผมกลับมาอธิบายว่าโปรแกรมนี้คืออะไรนะครับ แล้วก็ save as file แล้วก็เลือกที่ save as จากนั้นก็เป็นที่ที่คุณอยู่ ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ผมก็จะ copy ตรงนี้มา แล้วผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ file name กด enter ไปก่อน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอย่าลืม .cpp นะครับ ตรงนี้ผมจะเป็น main dot cpp หรือคุณจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ main นะครับ แต่ว่าตัวนี้เพื่อให้จำง่ายว่ามันเป็น main โปรแกรมหลักก็คือ main dot cpp ผมก็จะกด save ไปนะครับไอ้ Notepad plus เขาก็จะขึ้นเป็น keyword มาให้ เพราะว่าเขารู้ว่า C++ มีอะไรบ้าง มัน support นะครับ มันถึงขึ้นตัวนี้ให้เรา ดูง่ายไหมครับ ดูง่ายใช่ไหมครับ โปรแกรมนี้ไม่มีอะไรยากก็คือเป็นโปรแกรมที่มี structure อันนึงที่ชื่อเป็น structure tag ที่คือชื่อว่า point ก็จะเก็บค่า coordinate x กับ y นะครับ ก็คือว่าจุด x จุด y เท่าไหร่ แล้วนี้ผมก็จะประกาศ instance มาอันนึงที่ชื่อว่า center แล้วมันก็จะมี member ของมันอยู่อันนึงก็คือแกน x กับแกน y เป็นค่านี้ค่านี้นะครับผม แล้วจากนั้นผมก็จะ print center คุณสังเกตเห็นว่าไอ้ print เนี่ยมันรับ center มาแบบ reference นะครับ ก็คือ point แล้วก็ reference ของ p แล้วการแสดงผลของมันอยู่ที่ definition ข้างล่างนี้ครับ ก็คือว่า the coordinate x y is ก็คือ p x แล้วก็ print อ่าอ่า p x แล้วก็ p y นะครับผม p y มาซะ แล้วก็ end line มัน แค่นี้ครับ ลองเรามาลองรันโปรแกรมนี้ดู ถ้าคุณทำจากอ่า Notepad Plus นะครับ คุณก็จะต้องไปที่ คุณก็จะรันจาก DOS นะครับ cmd แล้วก็คุณเข้าไปที่ iFolder ที่คุณอยู่ ซึ่งในนี้ผมก็จะเป็น change directory แล้วก็จะเป็น m tab tab แล้วก็คุณก็กด backslash นะครับ คุณก็กด tab ไปอะไรก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะเป็นไฟล์ของผมก็คือ cpp file แล้วก็ slash แล้วก็ separate file ผมกด enter นะครับ ก็ลอง dir ดู ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะละมี main เห็นไหมครับ มันก็จะมี main ดังนั้นถ้าคุณจะ compile คุณก็ใส่แค่ g plus plus แล้วก็ถ้าคุณแบบ slash o แบบนี้นะครับ มันก็คือ object file ไม่ใช่ object file มันคือ output file คุณจะ output เป็นอะไร สมมติว่าผม output เป็น mhacom นี่ครับ แล้วจากนั้นคุณก็เว้น space อันนึง แล้วคุณก็บอกว่าเอาล่ะ จะ compile อะไร โอเคฮะ compile main.cpp นะ กด enter นะครับ มันบอกว่า void print void ตรงนี้อ่า in function ตรงนี้ y was declared in this scope อืมทำไมมันจะไม่เจอล่ะ โอเคครับ เรามาดูลองดูก่อนว่าไม่เจอ y ใน scope ตรงไหน p x p y อ๋อ เรายังไม่ได้ทำการเซฟนะครับ ดังนั้นผมก็จะทำการเซฟมันซะ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน โอเคครับ แล้วเราจะกลับมา compile อีกทีนึง ซึ่งก็ไปที่หน้าต่าง DOS เหมือนเดิม จากนั้นผมก็จะกด เอฟ สาม นะครับ มันก็จะขึ้น command เดิม ผมจะกด enter ไป เห็นไหมครับ มันก็เรียบร้อยแล้ว คุณ dir ดู คุณก็จะได้ไฟล์ mhacom.exe ถ้าสมมติว่าคุณรันในนี้ นี่นะครับ .exe เราก็จะออกมาแล้ว the coordinate x y is นี่ครับ สิบสอง กับ ห้าสิบแปด เหมือนที่เราได้สร้างไว้ใช่ไหมครับ คือมันจะเปลี่ยนมา โอเคครับ โปรแกรมทำงานถูกต้องทุกอย่าง แล้วถ้าคุณจะแยกไฟล์ล่ะทำยังไง สมมุติว่าคุณเป็นหัวหน้าในการ develop โปรแกรมนะครับ คุณจะมีโปรแกรมเกี่ยวกับที่จะไปโกงข้อสอบคณิตศาสตร์ของครูนะครับ คุณก็จะมีโปรแกรมที่ว่าโอเคให้การบ้านมาจะเป็นพันข้อ สองพัน ข้อก็ตาม โดยใช้โปรแกรมนี้คำนวณง่ายนิดเดียวนะครับผมครูไม่รู้หรอกว่าเราเขียนโปรแกรมเป็นเราแอบไปทำอยู่ที่บ้าน <laughs> ครับผม ก่อนอื่นที่คุณจะแยกไฟล์คุณก็จะต้องมีอีกไฟล์หนึ่งว่างเปล่านะครับ คุณก็ไปที่ new แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟล์ สอง ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นแล้วก็ไป save as ซะตรงนี้เรามี main แล้วตรงนี้เราให้มันเป็นอะไรดีอ่ะอ่าผมจะตั้งชื่อให้เป็น component component cpp นะครับ ผมจะกด enter ไป ผมจะ component ในที่นี้เรามาลองวิธีที่ในคอนเซปที่เบสิกที่สุดเลยก็คือว่า โอเค ในเมื่อตรงนี้มี structure แล้วก็มี print ใช่ไหม ผมก็จะ copy ตรงนี้มา ผมจะคัดมานะครับ ก็คือตรงนี้ผมจะคอมเมนต์ให้คุณดูว่ามีอะไรบ้างที่ผมไปเก็บไว้อีกไฟล์หนึ่งก็คือภายในคอมเมนต์นี้ครับ มันจะไปอยู่อีกไฟล์หนึ่งซึ่งก็คือตัวนี้ แบบนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะมีแค่ include using namespace แล้วก็ main แล้วก็แค่นี้นะครับ ดังนั้นผมก็จะ copy ตรงนี้มา copy Ctrl C นะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผม copy ตรงนี้ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะเอาเอาเลยสิครับน่าสนใจแล้วใช่ไหม แล้วจากนั้นผมก็ทำการเซฟ ตรงนี้ผมก็ทำการเซฟ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน ถ้าผมจะ compile สองอันเนี่ย ผมจะต้องทำยังไง ก็ไปที่แบบมาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ dir ดูก่อน คุณก็จะเห็นว่ามันมีไฟล์ component กับ main cpp แบบนี้นะครับ ถ้าคุณตรงนี้ผมจะต้องการ delete mhacom.exe ก่อน คือจะไม่ delete ก็ได้ทีนี้ผมจะ delete แบบนี้ครับ del แล้วก็กด enter ไป คุณลอง dir ดู คุณก็จะมีแค่ไฟล์สองอัน เห็นไหมครับ คุณก็จะมีไฟล์แค่ สอง อัน โอเคครับ เวลา compile สอง อัน คุณก็คือ g plus แล้วจากนั้นก็เป็น component cpp แล้วก็ main cpp ครับ เว้นช่องว่างไว้อันนึงคือ cross space ครับ ผมกด enter ไป เห็นไหมครับ มันขึ้น error ออกมาเยอะเลย แสดงว่าการแยกไฟล์แบบเนี้ยแบบแบบธรรมดาเนี่ยไม่ได้แน่นอน ก็คือว่าคุณจะมี สอง ไฟล์ใช่ไหม แล้วจะให้ตรงเนี้ยมัน compile เสร็จแล้วมาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วค่อยเอา สอง อันนี้มาลิงก์กัน มันไม่ได้นะครับทำไมไม่ได้เหตุผลก็อยู่ที่ว่า คุณสังเกตเห็นว่าถ้า compiler มัน compile ตัวเนี้ย มันเจอ point ใช่ไหม แล้วมันเจอประกาศ center เป็นแบบ structure ของ point ใช่ไหมครับ ก็คือว่ามันจะต้องรู้ว่าไอ้ pointer คืออะไร ดังนั้น คุณก็จำเป็นจะต้องบอกให้ compiler ดูว่าคุณมี structure declaration อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ โอเคครับ ในเมื่อคุณมี structure declaration อยู่ตรงนี้เอาคุณก็มาดูอีกว่าปัญหาเดิมก็คือว่า print center ใช่ไหม ถ้ามันต้องการเรียกฟังก์ชัน print เนี่ย มันก็จะต้องมีเอ่อ prototype ของ print อยู่ ดังนั้นคุณก็จะต้องมี prototype ของ print อยู่ใน main program เช็คเช่นเดียวกันนะครับผม เอาครับ ผมก็จะลองเซฟตัวนี้ ผมก็จะลองเซฟตัวนี้นะครับ ผมจะมาลองรันดูอีกทีว่าจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ มันบอกว่าไอ้ตัว main เนี่ย บอกว่า print was not declared in this scope ดังนั้นเราก็ declare มันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็คือ print อยู่ตรงนี้ มีอะไรอีกใน main นะครับ ดูใน main ก่อน แล้วก็ expect before center expect semicolon before center โอเคครับ เอาตัวนี้ไง แล้วก็มีแล้วไง แล้วอะไรอีก center was declared in this scope โอเคครับ center ก็คืออยู่ตรงนี้ละ เรารู้แล้วว่า point อยู่ตรงนี้ โอเคครับผม เรามาลองรันดูกันอีกว่ากด เอฟ สาม นะครับ ผมกด enter เห็นไหมครับ ไอ main ของเราผ่านละ ดังนั้นวิธีการแยกไฟล์ของคุณที่คุณต้องทำเนี่ย ถ้าใน main ของคุณใช้อะไรเนี่ย คุณก็ต้องมีอ่า prototype ของมันอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็คือว่า ตรงนี้ก็จะเป็น prototype ของ pointer แบบ structure เป็นแบบ structure definition ของ point นะครับ คุณถึงจะใช้ตัวนี้ได้ บรรทัดนี้ได้ แล้วคุณก็จะต้องมี prototype ของ print คุณถึงจะใช้ print ได้ โอเคครับ ปัญหาของเราอยู่ที่ component เรามาดูว่า G plus บอกว่า component เรามีปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ก็คือว่า C เอ่อ component C P P in function void print แล้วก็ตรงนี้นะครับบอกว่า error cout was declared in this scope แล้วก็ endline was declared in this scope โอเคครับ แต่ว่า cout กับ endline เนี่ย มันอยู่ใน iostream ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยคุณไม่ใช้ คุณไม่ใส่ iostream อ่ะคุณก็จะทำ cout ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมก็จะ copy iostream แล้วก็ using namespace std ซะมาไว้ตรงนี้นะครับ มาไว้ที่ header file ของ cpp file ตัวนี้นะครับผม ผมก็จะวางไว้ ดังนั้นไอ้สองตัวนี้มันก็จะไม่มีแล้วใช่ไหมว่า cout กับ endline โอเคครับ cout cout นะ แล้วก็ endline นะ อยู่ใน iostream นะ แล้วจากนั้น cout กับ endline เนี่ย ก็ต้องไปใช้ scope ที่อ่า standard อ่าแบบนี้ครับอ้าว scope คืออะไร เอาครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในโลกมืดแน่นอน ผมจะมาพูดอีกทีในเร็วๆนี้นะครับ ก่อนอื่น หยุดพูดแล้วเราก็มารันก่อนเลย ผมกด เอฟ สาม ทีผมกด enter เห็นความบอกว่าเอา cout was declared in scope เจอปัญหาเดิมอีกเพราะว่าเรายังไม่ได้เซฟ <laughs> มั่วตลอดนะครับผม โอเคครับ กด เอฟ สาม แล้วก็รัน หน้าโปรแกรมรันผ่านทุกอย่าง ลอง dir ดูมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็มี a dot exe ใช่ไหมครับ ก็คือว่ามันได้ a dot exe ละ โอเคครับ เรามาลองรันดูก่อนก่อนเลยว่า a dot exe เนี่ยรันได้ไหมฮะมันได้เห็นไหมครับ the coordinate xy is ตรงนี้ เอาละครับ คุณก็สามารถสร้าง การคุณสามารถสร้าง C plus แบบ separate file ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาสรุปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งคือว่าถ้าสมมติว่าคุณใช้ main function เนี่ย ถ้าคุณจะใช้อะไรเนี่ย คุณก็จะต้องมี prototype ของมันก่อน คุณถึงจะใช้ใน main ได้ แล้วก็ใน prototype เนี่ย compiler มันก็จะหาว่า เอ๊ะ มันจะต้องมี definition นี่ มีแค่ prototype อย่างเดียว มันจะรู้เรื่องได้ไงใช่ไหม มันก็ไปหา definition เอ๊ะ definition อยู่ตรงไหน อ๋อ definition ของ print อยู่ตรงนี้นี่นะ แล้ว print พอมัน compile ไฟล์นี้ ไฟล์ print นี้มันมี มันมีอ่า reference หา point แล้วมันก็จะหานี้ว่า เอ๊ะ point อยู่ตรงไหน มันก็ไม่หาใน main นะครับ มันก็หาในนี้เองว่าเอา point อยู่ตรงนี้ ดังนั้นมันก็จะต้องมาใช้ตรงนี้นะครับผม ถ้าคุณถามว่า โอเคครับ ในเมื่อ structure เรา declare ในใน main dot cpp แล้วไง แล้วทำไมต้องมาทำในนี้อีก โอเคครับ เราจะมาลองทำดูตรงนี้ก่อน ถ้าสมมติว่าเรา comment ตรงนี้ แสดงว่าเราไม่มีตรงนี้นะครับ ดังนั้น print ตรงนี้มันจะหาในนี้ได้ไหมโอเคครับ ผมก็กด S เอา save แล้วเรามาลองรันดูเลยกด เอฟ สาม ทีหนึ่งกด enter อ๋อไม่ใช่สิ ต้อง g plus แล้วก็ main dot cpp แล้วก็ component dot cpp กด enter ไป เห็นไหมครับ มันก็บอกว่า p was not declared in this scope point was not declared in this scope ดังนั้นคุณก็จะต้องมี point อยู่ตรงนี้นะครับ มันถึงจะอ่า run ได้แล้วก็ execute ผ่าน ดังนั้นเราก็กด S Ctrl S นะครับ save ผมจะลอง run ดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ มันก็ run ผ่าน dr ดูก็จะได้ A นะครับผม ซึ่งหลายคนเวลาเปิดในโฟลเดอร์นี้ดูอาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้ว object file อยู่ตรงไหนไม่เห็นเลย แบบนี้ครับ ก็คือ object file อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใน PowerPoint นะครับ อยู่ในนี้แหละ แต่ว่าไอเอา compiler เนี่ยมันทำการลบออกไปแล้วอัตโนมัติ ถ้าคุณไม่อยากให้มันลบ ถ้าคุณอยาก compile เป็นแบบ object file นะครับ ก็ง่ายๆ คุณไปที่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมจะทำการผมจะให้โชว์ความหมายให้คุณดูก่อน ว่าการ compile แบบ object file คืออะไร เห็นนี้ครับอ่า hyphen c บอกว่า compile and assemble but do not link ดังนั้นมันไม่ลิงก์ใช่ไหมครับ แสดงว่ามัน compile แต่ว่ามันไม่ลิงก์หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณใช้ฟังก์ชันนั้นอ่ะหมายถึงว่าฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ฟังก์ชัน dot c dash c แบบนี้นะครับ คุณก็จะได้ compile แล้วคุณก็จะได้ object code แต่ว่ามันยังไม่ลิงก์จริงหรือเปล่าครับ มาลองทำดูกันเลย ซึ่งในตรงนี้ผมจะ compile แบบ main ก่อนนะครับ ก็คือ g g plus dot c c c ใหญ่หรือ select select ครับผม select tuna <laughs> select นะครับ main dot cpp ผมกด enter ไป แล้วก็ dir ดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้ main object โอเคครับ แล้วผมจะทำการ compile component object อีกก็คือ component cpp ไม่ใช่สิ ต้องเป็น c c ผมกด enter ไปนะครับ dir ดูก็จะได้ main กับ component object เห็นไหมครับ คุณก็จะได้ไฟล์ object มา สอง อันละ น่าน่าสนใจใช่ไหมครับ ผมถ้าสมมติว่าผมจะลองรันนี้ ผม delete a exe ก่อนนะครับ ผมลอง dir ดูผมก็จะมีแค่นี้นะครับผม ดังนั้นถ้าผมจะ compile object สอง ตัวเนี่ย ผมจะทำการ link object สอง ตัวเนี่ย ผมก็จะใช้ gcc นะครับ แล้วตรงนี้ linker ใช่ไหม เราจะไม่ link สอง อันนี้นะ เราจะมา link แค่ object file สอง ตัวนี้นะครับ วิธีทำก็ง่ายๆเลยครับ ก็เป็น main object o นะครับผม แล้วก็ component o ผมกด enter ไป เห็นไหมครับ dir ดูคุณก็จะได้ a exe พอคุณกด a มันก็จะรันผ่านเห็นไหมครับ โอเคครับ น่าน่าสนใจใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดคนที่สร้างฟังก์ชันนี้ต้องการแก้ไขนะครับ เขาก็จะมาแก้ไขตรงนี้ นอกจาก print ตรงนี้แล้ว แล้วก็ให้ print ตรงนี้อีกว่าอ่า I'm done ก็บอกว่า ไม่ I'm done ครับ ก็สมมติว่าเขาเขียนว่า the credit of this function is to mhacom แบบนี้ครับ เพราะมันสร้างฟังก์ชันแบบที่ง่ายที่สุดในโลกออกมาแล้ว แค่นี้นะครับ ผมก็จะทำการเซฟตรงนี้นะผมเซฟตรงนี้แล้วผมต้องทำทำไงต่อ ก็คือว่าผมต้องทำการ recompile นะครับผม ก็คือ recompile ที่ผมแก้ไขตรงนี้มาเป็น object code ดังนั้นผมก็จะห้อง gcc slash c ไม่ต้องลิงก์นะครับ ไปที่แล้วก็ component cpp แบบนี้ครับ cpp ผมกด enter ผมก็จะได้ dir ดูครับ ผมก็จะได้ object file อันใหม่มา ถ้าสมมติว่าผม run a อันเดิม a อันเดิมคือนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมก็จะต้องทำการ relink ใหม่ ซึ่งก็คือว่า g plus link กับอะไร main o เห็นไหมครับ เราไม่ได้แก้ไข main ดังนั้น เราก็ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน object ของ main แล้วก็ไปลิงก์กับอะไรล่ะ ลิงก์กับ component object แบบนี้ครับ ผมกด enter ไป เห็นไหมครับ ผม d r dir ดู ผมก็จะได้ a เหมือนเดิม แต่ว่า a ตรงนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นเวอร์ชันใหม่ The credit of this uh, function is to mhacom เลย function ตรงนี้ก็เนี่ยครับ ก็คือว่าการ separate ไฟล์ทำแบบนี้แหละครับ แต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยใช้ไม่ได้ ปัญหาที่เห็นได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าสมมติว่าคุณมีเอา structure declare ตรงนี้ แล้วคุณก็มี structure declare ตรงนี้ แต่ว่าพอคุณต้องการให้มันเป็นแบบ coordinate แบบแกนสามมิติ ซึ่งก็จะมีแกน z เข้ามาอีกแบบนี้ครับ คุณทำแบบนี้ แล้วพอคุณ print คุณก็ print z เข้ามาอีก คุณก็ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำอะไรก็ว่ากันไป ดังนั้นมันไม่ in- มันไม่ consistent กับตัวนี้ คือมันมันไม่ identical มันไม่เหมือนกันกับตรงนี้ครับ เวลาคุณประกาศคุณก็ประกาศได้แค่ สอง ตัวนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เวลาคุณ print คุณสามารถ print ได้ สาม ตัว ซึ่งมันไม่ มันโปรแกรมมันจะไม่เสถียรนะครับ มันไม่สมบูรณ์ คือมันผิด logic หรือว่าสมมติว่าคุณทำตัวนี้เป็น float z แบบนี้นะครับ ก็คือว่าทำแบบนี้นะครับผม แต่ว่าในตรงเนี้ยคุณมีแค่คุณมีแค่ สอง อัน คุณมีแค่ x กับ y นะครับผม คุณก็ไม่ว่าคุณจะใส่ตัวนี้มาอะไร มันก็จะทำไม่ได้นี่ครับ มันมีเหตุผลหลายอย่างที่การทำแบบนี้มันแบบไม่มีประสิทธิภาพเอา และมันก็ยังมีปัญหาอยู่ดีว่าสมมติว่าโปรแกรมของคุณใหญ่มากๆ มีประมาณ ห้าร้อย กว่าฟังก์ชัน คุณก็จะต้องใส่ฟังก์ชันฟังก์ชัน prototype มันไว้ตรงนี้ทั้งหมดทั้ง ห้าร้อย อันเลยเหรอ ก็ซึ่งก็คือไม่ใช่เหตุผลที่ดีแน่นอนใช่ไหมครับ แล้วแต่ละอันเนี่ย เกิดคุณเปลี่ยนตรง prototype มันตรงนี้ คุณจะต้องมาเปลี่ยน prototype ตรงนี้ด้วย ซึ่งคุณไม่รู้ว่าเขาคนสร้างเนี่ยเขาเปลี่ยนตรงไหนบ้าง คุณก็จะทำการต้อง copy แล้วก็เปลี่ยนตรงไหนอะไรอีกบ้างครับ ปัญหาพวกนี้แก้ได้ง่าย ๆครับ ซึ่งก็คือ C++ เนี่ยเขาจะสร้างอีกอันหนึงที่ชื่อว่า include directive นะครับผม แทนที่จะทำแบบนี้เราก็จะเอาแบบไอ้ตรง function prototype แล้วก็ structure declaration เนี่ยไว้ที่ header file นะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเอาไปไว้ที่ในอีกไฟล์หนึ่งที่ชื่อไฟล์ cpp ผมพูดถึงอะไรและผมกำลังจะบอกวิธีการปรับปรุง separate ไฟล์แบบตรงนี้ทำยังไง เอาเลยครับผมสำหรับการ compile แบบ separation ที่สมบูรณ์แบบก็ต้องเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับในวิดีโอนี้ก็ให้คุณเข้าใจพื้นฐาน แล้วก็คอนเซปต์แบบพื้นฐานแล้ว แล้วว่าเราจะมาปรับปรุงยังไงในวิดีโอหน้าคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นครับผม แล้วในวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดี